ไม่ให้เหรอ
ต้องมีพี่คุม
อ๋อ พี่มียานอนหลับไหมให้พี่นอนหลับไปเลย ไม่เห็นมาเช้าเช้าอะไรอย่างงี้ลำบากออก
ไว้บอกว่าจะหลงแล้วโทรหาผม
อุ้ย มีคลิปด้วย จะเข้าเสียง
ขับขับเก่งไหม
ใช่เหรอพี่ปอย
มันปาดมันไม่เปิดไฟเลี้ยวอ่ะ
เปิดทำไมไม่มีรถ
เหมือนกันเลยนี่
ใครจะขับรถกับมึง
ทำไมอ่ะเปิดกระจกแล้วโบกอย่างเงี้ย เขาไม่ได้ เขาไม่ได้
นี่ปอยต้องขับรถตลอดเวลานะลงเดินไม่ได้ตำรวจจับ ห้ามเดินในกรุงเทพ
เดี๋ยว พูดภาษา
ใช่ไหมเนี่ย
ฉันยกเบาะสูงเลยนะ โยกให้สูงที่สุดเท่าที่มันทำได้อะ
ไอเก๋ไอเก๋กิฟอีพี่บอลมากไปแล้วนะ
เอาเอาเอา
เบรกไม่ได้ตุ้ม
โอ้ย มาเต็มด้วยอ่ะ
นั่นไง
โอ้มาจริงเลย แล้วก็ก็ได้
เอายิงฉุบเลย
ไม่ต้องเถียงกันมีสองคันไปพร้อมกันนั่นแหละลูก
ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
ข้างหลังมีคันหนึ่ง
มีข้างหลังอีกคันนึงไป
ไป
ไป
ช้าก่อน
พรุ่งนี้เจเซลเหรอ
เจ๊แซวบ่ายโมง
เฮ้ รองเท้าดอกยางยังมีอยู่ไหมอะแผลมาเมื่อกี้ อยู่หน้า รถรถ พี่แปมพรุ่งนี้พี่แปมไปใช่ไหมเจเซล เอ้าพี่แป๊กเหรอ